His speech print out.
Yeah, print out for one one paper.
We've got uh,
Yeah.
Print out of the speech.
Oh, do you have photocopy? No, no, no. Print out, print out better. Yeah, she sent you file and you print out. Yeah. Right now.
Right now.
Yeah, now. Yeah. Eight thirty we leave. We
อ่าโอเคโอเค
To the main.
เอา
ฮะ
มาต่อ
เอามา
Thầy lên tí, tắm rửa rồi thầy lên tí nha. Mặc áo, mặc mặc áo nha, không không có biết gì.
Do you want to send it to him? On Yes, I have I have the P D F here. I will I will share it to you. So how can I send it to you?
In WhatsApp.
How I can send it to you?
WhatsApp.
WhatsApp. Please uh, share my your number. Or maybe
อายะสาธุ
Thank you.
Okay.
Ah, we had the puja four weeks ago.
What is that?
That's a Dhaga tied. So, yeah.
อ้าว
So in school,
โอเคโอ้
Your prayers are in uh, which language you pray the God? Which language you pray?
โอเค
My number, I can I can
If some guests come home, I can take them home. I only go to the trip.
So nice, eh? Okay, good. I got a nice.
Yeah.
Very happy, ah. Now okay.
For me, you are uh, you are praying God Buddha.
โอเค
À, sister Ni đây là sister Ni ở
อ้าวโอ้ยโทรไปกี่สายแล้วไม่รับ
อ้าว
เออ
ผมไม่ได้เปิดสายนี่
ไป
ไม่ได้เปิดสาย
ฮะได้ looking อ่า
ถ่ายแป๊บนึง
ไหน มีหรือเปล่า เอ๊ะมัน
นี่นี่
มั่วหรือเปล่า
ฮะเดี๋ยวนะ
มั่วไหมเนี่ย
ไม่ใช่นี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 ่ นี่แดงและขาวแล้วก็น้ำเงินอยู่กลางไงต้องอย่างนี้ธงชาติไทยแต่ว่ามันดึงมาได้เขาเย็บแต่แค่นี้เขาติดเนี่ย เขาไม่ให้เปิดไม่ให้มันสะบัดเนี่ยอันเนี้ยธงชาติไทย
แล้วแล้วฝั่งโน้นอ่ะ
อ่ะมันสามมันสามสีเฉยๆ ชาติอะไรไม่รู้
เออ
ส่วนมากธงชาติกันเนี่ยมันจะมีสีคล้ายๆกันเนี่ยแต่นี่ก็มีขาวเนี่ยขาวเนี่ย
เออ
เนี่ยเขมรอันนี้โอเค
อันนี้คำอันนี้
อันนี้ ใช่อันนี้แถบเอเชียเขาอยู่เนี่ยอันนู้นแถบยุโรป
อันนี้เขมรอันนี้อินเดีย
อันนั้นยุโรป
Oh, you meant okay.
อันนี้เอเชีย
Sir's been here before.
เนี่ย
อ๋อ
เวียดนามอะไรอยู่นี่หมดไง
อันนี้อิส
เนี่ยธงชาติไทยเนี่ยโอเคเนี่ยท่านดูดิเนี่ย
อิสราเอลอันนี้เกาหลี
เอออันนี้อยู่นี่หมด
โคเรีย อิสราเอล อืม อ่า โอเค
We go for a, we go see a hospital now.
Yeah, hospital.
We go see hospital.
โอเค
Yeah, okay. เนี่ยไทยตอนสมัยไทยอยู่นี่
Yeah,
นี่
อ่า
is there? Is it there? I can't see it.
เอ๊ะไทย
Ah, yes.
อันนี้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 ไทย
ไอ้ไทยเนี่ย
Okay.
Yeah.
Yes, yes, Thailand, Thailand.
<laughs> อ่า เราไปดู โรง พยาบาลเนาะ นำทุกคนทุกท่านไปชม โรงพยาบาล หลังจากที่ฟังบรรยายเสร็จสรรพเรียบร้อยอ่ะ เราเดินทางต่อ <laughs> สงสัยสงสัย สงสัยไปดูต้นไม้อืม นี่เป็นภาพบรรยากาศ ด้านหน้าเนาะเพราะว่า สมาชิกก็มีเวลาว่างให้ มา อ่าเก็บภาพบรรยากาศด้านหน้าปกติเราเข้าด้านหลังไง เราเข้าด้านหลังเราก็เลย ไม่ได้มีโอกาสมาเนาะอันนี้เป็นภาพนักเรียนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่นี่แล้วก็ สถานที่ หอประชุมใหญ่เนาะ หอประชุมใหญ่ ศรี สัตยาไส ศรีสัตยาไส อิมารู อันนี้ อันนี้ที่คุยอยู่นี่คือ ผู้ชายคนนี้คือเป็นเป็นเป็นทูตทาง อ่าประเทศ อ่าเวียดนามเนาะเป็นทูตเป็นทูต มันจะเป็น นั่นแหละ อ่า
ของพระพิฆเนศ
ใช่
โลกของพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
อ่ามันกริมันกริ
อ๋อ
จะบอก เพื่อนไปทำอะไร
โอเค
Photo.
อ๋ออ๋อ photo โอเคเลย ครับ
Quick, quick.
ครับครับ เอ้า เซอร์เซอร์ โอ้ center นี่โอเค
Yeah, picture. Picture.
Okay.
Okay.
อ่า
สาธุสาธุอ่าดีมาก Monkey. Oh.
ฮะ อ๋อ
It's a monkey color. Big, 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 big monkey.
เฮ้ย coming look at eye นะ special เนี่ย look at eye
Okay, one picture with him.
อ่า special นะ
That's invite you. Take one picture with me. Uh, maybe uh, here, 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 here. Come here, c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 ome here. One world, one family,
อ่า
Ờ, con con chụp thầy tấm này nữa.
One, two, three.
รอ มินิบัส รอรถบัสนะ อืม ท้องฟ้าก็เป็นใจเป็นใจ ตกลงแดดมันออกหรือฟ้ามันมืดเนี่ยผมแว่นดำผมมองไม่เห็น
ไม่มีแดด
เหรอ
มีแต่เมฆบังแดด แต่ว่ามันแดดบางๆไม่ถึงกับมืดแต่ก็คือแดดเขา
มันครึมๆอะเนาะ
เมฆขาว
อืม
กันแดดได้
อ่า